สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับผมกับอีสานสายล่าคือเก่าครับผม การต่อนกเขาใหญ่คือเก่านะครับผม ในช่วงยามเขาแล้งครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวอีสานมาผู้เดียวคือเก่าครับ ไม้กับไม้ไม้ที่มากับบ่าวเตยมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้สามโตครับ เดี๋ยวนี้ก็ เสียงนกเขาขันอยู่ฟังพุ่นครับไกลๆพุ่นครับ มังหันก่อนสิเข้ามาโอ้ พองูเหลี่ยมใหญ่ครับผม แต่ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วเนาะว่าให้มันหมานเด้อเพิ่นก็ถอยให้เลยครับผม มื้อนี้ก็ รอลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิหมานส่ำใดครับผม ขอยามบ่เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นปกปักรักษาครับผม มื้อนี้เฮามาต่อนกเขาเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มันหมานครับผม ขอให้ได้นะครับผมขอให้ได้จับขานะครับ เอาจังใดก็ บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานสิ เอาไปหาหม่องห่างก่อนครับผม จังใดก็รอลุ้นรอติดตามนะครับผม ไปครับ โอ้พี่น้องครับ <laughs> ยอยอยอ สุดยอดเลยครับผม มีขัดมีหนุนอีกแล้วครับผมตัวนี้อู้ เสียงหองครับ เสียงกล่องกังวานดีครับผม โอ้บักหนึ่งเห็นแล้วครับ เสียงกลางครับตัวนี้บ่เขา เกือบมาแล้วล่ะครับผมนกตัวนี้ติดก้อนครับนั่นบินไปแล้ว หูเลยครับบาดนี้ โอ้เป็นยังพี่น้อง ว่าแต่ใดครับผมเนาะ ใส่เวลาสิบนาทีครับผมตัวนี้ บ่โดนเลยครับ แป๊บเดียวเองครับผม สูตรลำโพงเฮาเหมือนเดิมครับ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับสูตรลำโพง โอ้มีขัดมีหนุนได้พี่น้องตัวนี้ แต่ว่านกใจครับบ่ค่อยบ่ทันได้ปล่อยหลายครับผมลงเลยครับ จิตใจมันดีครับผมนก นี่เนาะ โอ้ มานมานอีกแล้วครับผมมือนี่แต้มแรกครับ เอา เดี๋ยวรออีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปอีกจักหม่องครับผม ว่าสิหมานอีกบ่นะครับผมรอลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต้มแรกมาแล้วครับเสียงหน่อยไปกลางนะครับผม แปะกลางหมดแล้วครับผม แข่งกันนี่เลยพี่น้อง ใหญ่ดีอยู่ครับผมติดเต็มคอครับมือนี่ โอ้ เอาหมานหมานพี่น้องไปอีกจักหม่องครับผมเดี๋ยวมันจะเสียเวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นกันไปยาวๆครับคลิปนี้หมานหมาน เอาพี่น้องครับผม สุดท้ายก็ บ่มีนกลงครับ มาจับอยู่นี่ครับผมสู่กันอยู่ต้นนี้แหละครับนี่ บ่ลงครับมีแต่ตัวเสียงดีๆครับผม สงสัยมันรู้ตั้งแต่มือที่ผมมากับบ่าวเตยแล้วเนาะ นี่ครับมันขัน อยู่นี่เนาะที่ว่า บ่าวอีสานต่ออยู่นี่แหละครับนี่ มองนี่แหละครับ ฝากไปพุ่นเนาะ เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็จัดมาหนึ่งแต้มครับมือนี่ นกมันหลายโตครับมันเห็นกันมันก็ มันก็ฮู้แล้ววันครับพี่น้อง เฮาก็ต่อได้มีโอกาสแค่หนึ่งตัวสองตัวซ้ำนี่แหละครับ มื้อหลังก็เว้นไว้ก่อนครับผมจักสีดนเติบครับจังมาใหม่อีกเบิ่งนะครับผม บ่ซั่นก็เอานกเพนียดมาลองเบิ่งนะครับนกเพนียดก็เจ้าเลี้ยวก็ทายขนครับตอนนี้ทายขนใหญ่ครับผม โอ้ละรออีกโดนอยู่ครับผมจังสิแล้วเนาะ จังสิเอามาครับผม พี่น้องที่ถามหาเจ้าเลี้ยวไปไสก็ทายขนนะครับผมเลยบ่ได้เอาออกครับ ให้เขาทายให้มันแล้วก่อนนะครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมหนึ่งแต้มครับเฉลยเสียงกลางครับ ก็ถือว่าเสียงกลางหล่นเนาะพี่น้องเนาะ มีขัดมีหนุนครับผม นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอยู่ครับมื้อนี้ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้ถ้าพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ